คือบอร์ดเกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบเหมือนกระชับความสัมพันธ์กระชับความสัมพันธ์ นะนะ
อ่าความสัมพัน่ธ์
ใช
ดูรู้เลยว่าถ้าเล่นเล่นไพ่เก่งไม่เก่งเนี่ยดูจากการแจกนี่แหละ
พี่ อย่าหาว่าอย่างงี้นะ โดนเถอะ
มันไม่เขินกันนะแต่มันจะขำ
ใครบอกใครบอก ไม่เอาไม่เอาปฏิเสธปฏิเสธแต่ถึงเวลาจริงแม่งจับพลิกเลย
โอ้ยผมเห็นอะไรติดหูพี่เฉย
อ่าอ่า เออเออพอแล้วพอแล้วครับ
พี่คิม
หนึ่งสองสามสี
เกินไปเกินไปกลับมาแม่ กลั่บมาสวัสดีครับและนี่คือรายการฟินแลนด์ดินแดนแฟนฟินนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าทุกๆครั้งที่เรา on air เราก็จะต้องมีคู่จิ้นคู่ใดๆซึ่งวันนี้เรานัดเขามาที่ร้านนี้
สวัสดีค่ะ ฟินแลนด์ ใช่ ใช่จ้ะ เป็นแบบร้านบอร์ดเกมงงๆคืออะไรบอร์ดเกมคืออะไรอ่ะ
ยุคพี่อาจจะเป็นบอร์ดเกมแบบอื่นอาจจะเป็นแต่งตัวตุ๊กตาเป็นอะไรอย่างนี้
โนจ้า ไป
เป็นไหมไม่นี่ไงเขารออยู่ตรงนี้แล้ว
รอรอรอ วิฉันเห็นแล้วคุณผู้ชม พนักงานต้อนรับที่ร้านนี้น่าจะดีนะเออขอบคุณนะ
พนักงานต้อนรับเขาหน้าตาน่ารักครับ
สวัสดีครับพี่บ
จ๊ะขอบ
สวัสดีครับ
อมฮะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงกอฟครับ
ไอ้เผอิญพี่พาแม่มาเล่น
อ๋อพาแม่เหรอ
คอปเตอร์เท่านั้นที่เป็นคนดีสวัสดีจ้ะคอปเตอร์
คอปเตอร์เป็นคนแรกที่พูดเมื่อกี้
ไม่ คอปเตอร์เป็นคนเรียกลุง
คอปเตอร์
ผมอะสวัสดีครับพี่บอมนี่สวัสดีลุงกอฟ
ผมทำอะไรลงไปผมไม่รู้ตัว
อ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญของเราคิมมอนกับคอปเตอ
สวัสดีครับ
ร์ ทำไมนัดเราที่ร้านเนี้ย
อ๋อก็
มันเป็นกิจกรรม
ร้านนี้เย็นตาโฟอร่อยมาก
ได้ค่ะขอ
ไม่มีนะ
ไม่ใช่พี่มี่นี่ร้านบอร์ดเกมครับ
ไม่คือปกติทั้งคู่เล่นบอร์ดเกมอยู่แล้วปะ
เล่นนะครับ
เล่นเล่นอยู่แล้วครับคือบอร์ดเกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบเหมือนกระชับความสัมพันธ์กระชับความสัมพันธ์ นะนะ
อ่าความสัมพัน่ธ์
ใช
เกมอะไรที่ที่คิมมอนเก่งกว่า
ทำไม ส่วนใหญ่จะเป็นเกมแนวบัฟครับผมบัฟเก่งก็คือเกม
เกมอะไรที่แบบ
โกหกหลอกลวงชั่วช้า
ก็รู้แล้วแหละว่าเป็นคนยังไง
อ่ะฉันอยู่ทีมเดียวกับฉันอยู่ทีมเดียวกับเธอได้นะแล้วแล้วแล้วของคอปเตอร์ล่ะคอปเตอร์เก่งเกมอะไร
ผมยังถนัด
ชอบเล่นเกมที่มันแบบคิดเยอะๆหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นสายวางแผน
ใช่
วางแผนการรบ
อ่ะเราได้ทีมแล้วล่ะ
ได้ทีมละ อ่ะ
เอา
เราแบ่งทีมโดยลักษณะนิสัย
อะไรกันเนี่ย
นี่เหรอ
อ๋อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่บอมเราเราต้องหัดเล่นมาเราต้องหัดเล่นมา
มีมาวงมาเวล ให้น้องเลือกว่าอยากเล่นเกมอะไร
ใช่
เอางี้ถ้าเกิดว่าเป็นเกมที่แบบว่าสำหรับมือใหม่เ ข้าเข้าวงการนี่ต้องเป็นเกมแบบแบ๊วแบ๊วชื่อภาษาไทยชื่อแมวระเบิด
beginner beginner แมวระเบิด
ดีค่ะเข้ากับช่องเรานางแมวป่าค่ะวันนี้คือแมวระเบิด
เออ
เฮ้ยไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เล่นเกมกัน
แต่เมื่อกี้เป็นแมวยั่วสว่าง
อืม
เฮ้ยได้
เฮ้ยน่าเกลียดพูดไป
แล้วยั่วแล้วยั่ว
โมโห
ในขอในขอท่าแมวแมวใส่คอปเตอร์แบบแมวยั่ว
โอ้โห
ว้าว นี่คุณ คุณแบบ warm รอด้วยความเซ็กซี่
อ่าใช่คือ
เราไปเล่นเราไปเล่นเกมมาก่อนที่เรื่องเราจะใหญ่โต
ได้สิ
อ่ะเราสั่งอาหารได้เลยจ้าแม่
เอากะเพรา
คุณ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 ต้องตัดบทว่าเราจะมาเล่นเกมนะอ่ะห้าสี่สามอ่ะเราสั่งอาหารได้เลยจ้าแม่
มา เอาเหรอผม เอากะเพราครับเอากะเพราครับ
กะเพราเอากะเพราครับ
เออชอบมาก อันนี้คือเกมที่บอกคือแมวระเบิดถูกไหม
โจ๊กนี่แหละแมวหน้าอ้อนเนี่ย
Exploding Kitten
ก็คือเกมนี้หลักๆก็คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองไม่โดนระเบิดผมว่ามันเป็นเกมที่ดวงบวกกับเทคนิคครับ เอาโอเคประมาณนี้แล้ว
ใช่
ประมาณนี้อ่ะมันกัน
กันประมาณนี้น่าจะประมาณนี้ใครที่โดนระเบิดคนสุดท้ายหรือว่าไม่โดนระเบิดเนี่ยก็จะเป็น
เยอะไปหมดเลยอะ
คือผู้ชนะ
ผู้ชนะไปใครที่โดนระเบิดเมื่อไหร่ก็คือตาย
ตายก็คือต้องหยุดเล่น
ตู้มออกจากเกมเลย
ใช่
เราว่าเราต้องลองเล่นแล้วแหละ
ใช่ต้องลองเล่นอ่ะ
ใช่ต้องลองแล้วเรียงไงเนี่ยเราเรามีบททำโทษหรือ
ไม่ปัดปัด
อะไรไหม
มีเรามีลงโทษเรามีลงโทษ
ซึ่งน่ากลัวมากเราไม่ได้บอก
เหรอ
นี่นี่เป็นไงการแจกดูดูรู้เลยว่าถ้าเล่นเล่นไพ่เก่งไม่เก่งเนี่ยดูจากการแจกนี่แหละ
ขอเริ่มก่อนเพราะว่าแบบไม่อยากพูดเยอะ
อ่า
อืมพอตบมือทีหลังดังกว่าเสมอ
เอาพี่
เออ
เปิดมาพี่เสี่ยงเลยเหรอระเบิดอาจจะอยู่บนก็ได้นะ
โอ้โหฟันเลย
อ่ะจั่วก่อนจั่วก่อนอ่ะ
ระเบิดตูม
เห็นปะ
พระเจ้ามาตูมเฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
ตุ้มเอาไม่ตุ้ม
เอ้ย
ถ้าแพ้คือแย่เหมือนกันนะเราอะเธอเธอนี่คืออะไรอะ
ระเบิด
ยังยังยังไม่ตาย
แต่ฉันใช้ใบนี้ได้ไง
ขอใช้การ์ดใบนี้เพื่อกู้ระเบิด
เออ
แล้วในมือในมือเนี่ยพี่พี่เอาไปซ่อนข้างหลังแล้วพี่จะใส่ไว้ตรงไหนก็ได้
อ๋อ
คว่ำนะพี่ไม่ได้หงายนะ
ด้วย
พี่ อย่าหาว่าอย่างนี้นะ แอคแท็ก
แอทแทกต่อจ้า
เออแอคแท็กต่อไปนู่น ผมไม่ให้แอคแท็กคุณ กลายเป็นนี้เพื่อนลบหลังก็ได้
โนบอย่างนั้น
ผมว่าโนบอีกรอบ
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
สกิป
จะคลิปคุณเหลือต้องจั่วอีกครั้งหนึ่งเพราะคุณต้องจั่วสองครั้งโดนเถอะ
เออ
โดนเถอะครับ
ตาหลุดเลยอ่ะ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งจั่ว
ไอ้ไพ่เนี่ยมันมันมีตำหนิอ่ะ
มันมีตำหนิอ่ะมันรู้อ่ะ
รู้ใช่ไหม
โอ้
ทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ป่ะ
อ่า
ถ้าแพ้ถ้าแพ้
ตันตะดาดันตันแต่
เออ แต่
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 ตันตันแต่
แต่แต่ เห็นก็รู้อยู่แล้วมาแล้วทำอะไรก็ไม่ได้
โอ้ย
โอ้ยเหลือสองคน แล้วนี้เดียวกัน
ผมขอไพ่พี่
มีใบเดียวอ่ะ
นั่นแหละเอามาไม่ให้ใช้ ตุ้มระเบิดใช่ไหมผมก็นี่ปุ๊บแล้วผมก็ใส่เข้าไป
ปึ๊บก็ใส่เข้าไป ใบแรกด้วย
เฮ้ยเขาก็ชนะดิ
เดียวนะ
โอ้
เราได้ผู้ชนะคือคิมมอน
ไม่เป็นไร
จริงๆคืออย่างนี้สรุปว่ามันสนุกจริงสนุกมากต่อไปนี้จะไม่เล่นแล้วนะตุ๊กตาบรายอ่ะ คุยเรื่องงานน้องดีกว่ามา
Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรักใช่ไหมครับ
ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าเขาเล่นอะไรจะปิดกล้องแล้ว
แล้วเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่
ถ้าไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีอะไรหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ต้องเลื่อนออกไปอีกก็จะได้เดือนดูกันพฤศจิกายนนี้นะครับ
แต่ซีรีส์เรื่องนี้มันคือเกี่ยวกับอะไรไงอยากรู้เหมือนกัน
เออเออ
คือเราพยายามจะชูเรื่องของความรักเป็นหลักเลยเราอยู่ในยุคที่เรารู้สึกว่าเรื่องของเพศมันไม่ได้จำกัดแล้วมันไม่ได้จำกัดไม่ได้สำคัญมันขึ้นอยู่กับบุคคลมากกว่าว่า
อืมไม่สำคัญแล้ว
อ่ะ
บุคคลให้ค่าของความว่ารักยังไงมากกว่า
อุ้ยลึกซึ้งกินใจมาก
ใช่ ความความพิเศษของเรื่องนี้ที่ผมไม่ไม่ค่อยได้เห็นจากละครวายหลายๆเรื่องก็คือเรื่องนี้ทุกคนที่แบบเป็นเพศหรือว่าอะไรเงี้ย
แอลจี บี ที คิวอ่า
เอ่อนั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะไม่มีใครเอะใจกับกับกับความรู้สึกนั้นเพื่อนรอบตัวจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเอ็งรักผู้ชายนะเว้ยพ่อแม่ทะเลาะโมโหว่ารักผู้ชายทุกคนจะรู้สึกธรรมชาติหมดเลยว่าแบบเฮ้ยนี่คือความรักไม่มีเพศเรื่องนี้ไม่มีเพศเลย
และในเรื่องรับบทเป็นอะไรกัน
ผมรับบทเป็นมาร์คเป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ปีหนึ่งเดินคณะด้วยเดินมหาลัย
เดินมหาลัย
โอ้ยเลิศมากต้องเล่นหล่อเลย
ด้วยเออ เล่นหล่อโอ้โหฉากเปิดตัวเดินเข้ามาปุ๊บนี่แบบ
ลมพัดผ่าน
ลมพัดผ่านแล้วแบบทุกคนในมอแบบ
ผมเล่นเป็นนักศึกษาแพทย์ครับผมชื่อหมอกิตคนที่
อ๋อ
อืม
แบบว่าเป็น perfect perfectionist คนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ว่าดันมาเจอแบบว่าไอ้เบื่อคนหนึ่งแบบว่าอารมณ์แบบมามาปั่นป่วน
ครับ
อ่านึกออก
ในชีวิตเขาอะไรเงี้ย
อ่ะโอเค
อ๋อ
ชอบฉากไหนในเรื่องมันใกล้จบแล้วต้องรู้สิ
ชอบชอบเวลาที่ต้องเล่นคู่กับพี่คิมทุกๆฉากคือในเรื่องเนี้ยแบบว่าตัวเรื่องมันดำเนินไปด้วยความรักของคู่เราพัฒนาการของตัวละครมันเห็นชัดเจนมากผ่านแบบการคุยของสองคนเนี้ยพอเราได้เข้าฉากกับตัวละครเนี้ยกับกับตัวม้ากับกิจเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราจะโตตามตามตัวละครไปด้วยเสมอเลยอะไรเงี้ยจะประทับใจทุกครั้งที่แบบเล่นคู่กัน
ครับ พี่มาร์คล่ะพี่มา
คล้ายๆกันแต่ว่าผมถ้าให้เลือกซีนหนึ่งซีนผมจะเลือกซีนข้ามถนนมันข้ามถนนด้วยกันแล้วแบบ
มันเป็นการเจอกันครั้งแรกเลย
มันเป็นการเจอกันครั้งแรกแล้วแบบ
อ่า
มันจะมีแบบ Easter egg อยู่ในนั้นแบบเรียกว่าเรื่องไฟเขียวไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าแบบภาพ slow สวยแบบทุกคน slow อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะมาถึงฉากที่เราไม่อยากถามเราแต่ว่าแฟนคลับน่าจะอยากถาม love scene love scene
ว้าว
เป็นครั้งแรกครับของของพวกเราที่แบบต้องเล่น
ในครั้งแรก
love scene กัน
คือพี่เห็นผมมาหลายปีเลยใช่ปะ
ใช่ใช่
ผมเพิ่งเคยได้ลองเล่น love scene ครั้งแรกเนี่ยแหละ
คือด้วยความที่มันสนิทกันมากๆอะไรเงี้ยแล้วตอนที่มันจะต้องเข้าฉากด้วยกันมันจะมีแบบรู้สึกขำๆกันมันไม่เขินกันนะแต่มันจะขำๆ
อ่า
ใครบอกใครบอก
กัน
ผมมาทางกระทำได้แต่ผมฝ่ายลงกระทำไม่ได้หูแดงหน้าแดงจะแบบมาก
รอหรอเตอร์จริงเหรอ
จริงครับ
ๆคัดปุ๊บแล้วลงไปจูบเลยนะไอ้อย่างเงี้ยผมจะแบบ อย่างเงี้ย
นึกไม่ออกไง
จังเลยอ่ะ
อ่ะลองดูลองดูอ่ะน้องใกล้นั่งใกล้ๆกันแล้วสะกดเลย
อ่ะลองดิอยากรู้ว่าเขินยังไง
อ่ะเข้าเข้าไปอีกนิดนึงเข้าไปใกล้อีกนิดนึง
คือไอเนี้ยเหมือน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 จะเป็นแบบเหมือนจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนกับโดนเขาจีบนะแต่พอถึงจังหวะที่แบบโอ้โหจะจริงจังปุ๊บไอนี่ลุกเขาหนักมากเลยอะไรเงี้ย
เป็นคอคิมเหรอ
ไอ้ตัวนี้จะแบบพูดทะลึ่งตลอดพูดทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งเฮ้ยแต่ถึงเวลาจริงไม่กล้ากลับกลายเป็นไอ้ตัวนี้ไม่เอาไม่เอาปฏิเสธปฏิเสธแต่ถึงเวลาจริงแม่งจับพลิกเลย
อ่า
โอ้ย
เออ
ห้าสี่สามสอง
อันนี้ก็เขินก็ยังไม่ทันทำอะไรเลยเห็นไหม พี่คิม ผมเห็นอะไรติดหูพี่เฉย
อ่าอ่า
ขอแบบ
เออเออพอแล้วพอแล้วครับแต่ผมว่าแปลกนะถึงเวลาเล่นผมเล่นได้นะถึงเวลาถ้าผมตั้งใจจะเข้าไปเล่น moment กับเขานะโหผมเล่นได้รูปได้อะไรได้นะแต่ถ้าเขาจะมาทำอะไรผมอ่ะ
เล่นอ่ะมันเล่นเล่นได้เลย
ผมกลับแปลก
เขาคิดอะไรกับผมไง
พอเราโดนกระทำเองแล้วมัน
อ้าว
จับหูเขาเดี๋ยวนี้คอปเตอร์จับหูเขาเดี๋ยวนี้
ไม่
อีกมือนึงจับคางอีกมือจับคาง
เฮ้ย แต่ยังไงฝากด้วยกับซีรีส์
เออ Gen Y The Series
ซีรีส์วัยวัยรุ่นวุ่นวายรัก
พฤศจิกายนนี้
แต่วันนี้เรามีของมาแจกกันเหมือนเดิม
แฟนรายการรู้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามหนุ่มๆมาเขาจะเซ็นลายเซ็นโลโก้รายการเราให้นะครับ
อืม ใช่ซึ่ง
ซึ่ง
กติกาจะเป็นยังไงนะครับไปชมกันเลยครับ
ใช่ไหมว่าลายเซ็นผมกับพี่คิมมันคล้ายๆกัน
ทำไมในคู่อะ
จับที่จับหูเขาสิเออเออ
จริงเหรอพี่
ครับผมก็ฝาก Gen Y The Series ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรรักแฟนเพลงทุกคนด้วยนะครับผมเพราะว่าเราตั้งใจทำมากๆอันนี้จริงๆแล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยเป็นละครวายเนี่ยจะดูได้จะดูรู้เรื่องไหมจะบอกว่าจริงๆละครเราสร้างมาเพื่อให้ได้ดูทุกเพศทุกวัยนะครับเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนได้เปิดใจแล้วก็ได้เห็นความรักในมุมมองใหม่ๆที่บางคนอาจจะยังไม่เก็ตแล้วก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะสื่อความหมายให้ทุกคนรู้เลยก็อาจจะเป็นเรื่องของเราอยากให้ทุกคนรู้จักกับคำว่ารักที่มันไม่ได้มีกรอบมาจำกัดนะครับผมมันซีรีส์เรื่องนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหาอะไรแบบนี้อยู่ก็ฝาก
อืม
Gen Y The Series ไว้ด้วยนะครับ
อืม
ฉันไม่ลืมว่ามันมีการแข่งที่แพ้ชนะกันอยู่นะคุณบอม
ถูกผมเป็นคนชนะ
ใช่
และทีมฉันชนะค่ะบทลงโทษที่เธอต้องทำคือคิมมันต้องนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเดี๋ยวนี้นั่งเฉยๆก่อนคอปเตอร์ต้องเอามือขึ้นมาสองมืออย่างนี้จ้า แล้วจับไปที่หน้าคิมมอน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มันผมผม
โอ้ยโอ้ยฝืนมากเลยอ่ะทำไมผมต้องทำอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
นี่เหมือนเหมือนเครื่องสั่งหยุดเหมือนกันเนาะเขาพูดว่า
นี่คือลงโทษ
เปล่าเปล่าอันนี้หลอก
เอา
เราจะเตรียมนี้ไว้ค่ะของกินแสนอร่อย
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาเคยโดนเหรอ
เอาอีกแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
คือคอปเตอร์เนี่ยเคยเล่นเกมกับผมรายการที่แล้วแล้วก็โดนมะนาวแบบนี้แหละ
คือไม่ชอบรสเปรี้ยวเหรอคะหรือว่าอะไร
ไม่ใช่มันเปรี้ยวมาก
จะให้คิมมอนบีบลงไปตามที่ใจคิมมอนปรารถนาอยากบีบบีบ
อ้าวบีบ
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห
เฮ้ย ผิดที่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 
คุณพร้อมจะรับโทษทันของการโดนแมวระเบิดหรือยัง
เออนี่คือเกมแมวระเบิด
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับนายท่าน
เขาทำกันเองหมดเลยจ้ะ
หนึ่งสองสาม
เปรี้ยวมาเปรี้ยวมาขอทิชชู่หน่อย ขอทิชชู่หน่อย รักเพื่อนไหม
รักมากครับ
เกมเกมพิสูจน์ความเป็นพี่เป็นน้อง
รักเพื่อน ใช่เออ
เดี๋ยวแล้วจะเล่นเกมไปเพื่ออะไรผมก็ตั้งใจแทบตาย
ถ้าไม่รักก็ไม่ต้องกินแค่นั้นแหละ
อืมด้วยความที่ผมแบบว่าผมสนิทใจกับพี่ผมรักพี่มาก หนึ่ง
นะปากเดี๋ยวนี้
สองสาม
อ่าไม่งั้น
แล้วแล้วแล้วอ่ะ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 
แป๊บนึงนะในเรื่องพี่อยากว่าความมี
น้องมันรักอะครับ น้องมันรักอะ
เขาต่อพี่บอมลองเลย
ได้ได้ระบีบเองได้
ไม่เอา
บีบเอง
เฮ้ยคู่จิ้นพี่คู่จิ้น
เดี๋ยวมันน้อย
เฮ้ย
คู่จิ้นแห่งรายการ
นี่ไง ก็อร่อยดี
อร่อย
วันนี้เราสนุกมาก
สนุกมาก
ครับ
พี่บอมกับพี่ก๊อฟเนี่ยขอบคุณน้องสองคนเพราะว่าทำให้เรามาเจอโลกใหม่ๆแล้วว่าบอร์ดเกมคือกิจกรรมที่สนุก
ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใช่แล้วมันช่วยแบบฝึกสมองด้วยนะ
สนุกมาก จริง
แต่ว่าถ้าได้อรรถรสที่สุดก็ต้องมาเนี่ยครับร้านบอร์ดเกมที่นี่แหละ
และที่สำคัญมาบอกเราเรื่อง Gen Y The Series วันนี้น้องแบบเล่าได้ดีมากอยากดูที่สุดเลย
จริงไหมจริงไหม
ใช่
จริงจริง
จริงจริงจริงอยากดูอ่าวันนี้
วันนี้
ขอบคุณด้วยขอบคุณร้านก่อนนะครับขอบคุณ More Than a Game นะครับมากันได้น้ะ
เย ขอบคุณมากนะครับ
สุดยอด
แล้วก็ขอบคุณคิมอนคอปเตอร์นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ก๊อฟพี่บอมเช่นกันครับผม
ครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามฟินแลนด์นะครับว่าตอนต่อไปเราจะมีคู่ไหนมาหาพวกเราอีกนะครับแล้วก็อย่าลืมกด่ไลค์กด
ใช
subscribe นางแมวป่า Channel ด้วยแล้วก็ติดตามฟินแลนด์ด้วยนะครับผมวันนี้เราสี่คนไปก่อนเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ